สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หมิวจะมาพาทำดอกไม้หกกลีบแบบเกลียวนะคะ ที่เขากำลังฮิตกันอยู่นะคะ ในตอนนี้ อันนี้หมิวจะถักเป็นเสื้อนะคะ อันนี้คือรีดแล้วบางส่วน อันนี้คือดอกที่ยังไม่ได้รีดนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้หมิวใช้วีนัสนะคะ เส้นยี่สิบนะคะ เข็ม หนึ่งจุดศูนย์ แล้วก็กรรไกรนะคะ เริ่มจากนะคะ ขึ้นโซ่นะคะ สิบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ลง C ค่ะ เป็นวงกลม ถักโซ่สามค่ะ ถัก F ค่ะ ยี่สิบสาม หลักนะคะ ในห่วง รวมกับโซ่ก็เป็น ยี่สิบสี่ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ถักโซ่เจ็ดค่ะ ข้ามสามหลักนะคะ ลงหลักที่สี่นะ ลง X ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ข้ามสามหลักลงหลักที่สี่นะคะ ให้เป็นห่วงแบบนี้นะคะ ให้ได้ทั้งหมดหกห่วงนะคะ เมื่อเราได้ครบหกห่วงแล้วใช่ไหมคะ ให้โยงไหมนะคะ มาที่ห่วงแรกนะคะ ถัก สอง เอ็กซ์ ลงไปค่ะ หลังจากนั้นให้ถักโซ่เจ็ดค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด จากนั้นให้เราพันหัวสี่ครั้งนะคะ หรือพอสี่คอนะคะ ลงในห่วง แบบนี้ปลดทีละสองนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าเบอร์ยี่สิบเราจะพอสี่คอนะคะ แต่ถ้าเป็นเบอร์สิบหกเราจะพอห้าคอนะคะ พันหัวห้าครั้ง ปลดออกทีละสอง แบบนี้ เราจะทำไปทั้งหมดนะคะ เจ็ดหลักค่ะ แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ แล้วก็เส้นเขาก็จะเป็นเกลียวแบบนี้นะคะ ต่อไปหลักที่เจ็ดค่ะ นี่นะคะ จากนั้นเราก็ถักโซ่เจ็ดค่ะ แล้วเราก็ลง X นะคะ หนึ่งครั้ง สองครั้ง แบบนี้นะคะ เราก็จะทำไปทั้งหมดหกกลีบนะคะ หลังจากได้ครบหกกลีบนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรา ดึงไหมนะคะ โยงไหมมาตรงนี้ ตรงห่วงโซ่ แล้วก็ให้ถัก X นะคะ ไปทั้งหมด แปด เอ็กซ์ ค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วเราก็จะลง X ตรงหลักนะคะ ไปทั้งหมด เจ็ด เอ็กซ์ ใช่ไหมคะ แบบนี้ เดี๋ยวฝั่งนี้เราก็จะลงนะคะ แปด เอ็กซ์ ในโซ่เหมือนกันค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วเราก็จะมาลง X นะคะ สองครั้ง ก็คือตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้หนึ่งกลีบแล้ว เราก็จะทำรอบเลยค่ะ แถวต่อไปค่ะ ให้เราโยงไหมนะคะ ขึ้นมาข้ามไปสองหลักนะคะ ให้ลง X เอ่อ ให้ลง C ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ลง X นะคะ ถัก X ขึ้นมา มาตรงกับ X นะคะ ของขาตัวแรกนะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นโซ่สามค่ะ ย้อนลงมานะคะ แบบนี้นะ แล้วก็ C ผ่านค่ะ แล้วก็ถัก X นะคะ ไปสามหลัก สอง สาม โซ่สาม ย้อนลงมา ผ่าน สอง สองเส้น อ่ะ แล้วก็ดึงมา C ผ่าน อย่างนี้นะคะ ก็ถัก X ไปสามหลักค่ะ แล้วก็โซ่สาม แบบนี้ เราก็จะได้นะคะ ปุ่ม แบบนี้นะคะ นี่ หลังจากนั้นเราก็ถัก X ลงไปนะคะ หกหลักนะคะ แบบนี้ เหลือไว้สองหลักสุดท้ายนะคะ จากนั้นให้เรา มาเชื่อมกับ กลีบต่อไปนะคะ แบบนี้ นะคะ แล้วก็ถัก X เพื่อที่จะให้ติดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ถัก X ขึ้นไป ให้ตรงนะคะกับขาแรก เหมือนกลีบที่หนึ่ง นะคะ ของหมิวไม่มีฟิกไม่จำกัดนะคะ หมิวก็ถักไปเรื่อยๆ แบบนี้ นะคะ อันนี้คือ ดอกที่หนึ่งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ วิธีการต่อดอกนะคะ เราจะเหลือนะคะไว้สองกลีบแบบนี้นะคะ แล้วก็เราถักขึ้นมานะคะหนึ่งปุ่มก่อนนะคะ จากนั้น ปุ่มที่สองนะคะอ่ะถักไป สาม เอ็กซ์ ก่อน หนึ่ง สอง สาม โซ่หนึ่งนะคะ แล้วให้เรา หันด้านนอกนะคะ ออกแบบนี้ เอาด้านในประกบกันนะคะ ให้เลือกปุ่มนะคะ ตรงกลาง ทิ่มไปนะคะ แล้วก็ X แล้วก็โซ่หนึ่ง จากนั้นให้เรามาแทงลอดสองเส้น แล้วก็ C นะคะ เอาใหม่นะ ถักไป สาม เอ็กซ์ โซ่หนึ่งนะคะ หยิบนะคะ แทงลงไปที่ปุ่มของอีกฝั่งหนึ่ง ขึ้นมาแล้วก็ X โซ่หนึ่ง นะคะ แทงผ่านสองเส้น ของดอกที่เราต่อนี่นะคะ อ่า แล้วก็ C นะคะ เสร็จแล้วเราก็ถัก X ไป นะคะ ให้เหลือสองหลักสุดท้ายเหมือนเดิม แบบนี้ แล้วเราก็ มาลงนะคะ X หลักที่สามของกลีบสุดท้ายนะคะ แล้วก็ถัก X ขึ้นไป แบบนี้ค่ะ แล้วก็เริ่มปุ่มนะคะ ปุ่มแรกเหมือนกัน ปุ่มแรก แล้วเราก็เชื่อมต่อ นี่นะคะ เหมือนเดิม แล้วก็ C แล้วก็ถัก สาม เอ็กซ์ โซ่หนึ่ง แล้วเราก็เชื่อมต่อปุ่มกลาง นะคะ เหมือนกัน แบบนี้ แล้วก็ถักไป สาม เอ็กซ์ แล้วเราก็ถักปุ่มโซ่สาม C นะคะ แล้วเราก็ถัก X ลงไป ให้เหลือ X สองหลักเหมือนเดิม จากนั้นให้เรานะคะ C ตรงหลักที่เราขึ้นมา หลักที่สาม แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดไหมได้เลย นี่นะคะ วิธีการต่อก็คือเราจะต่อสองกลีบนะคะ สองกลีบนี้ ก็คือกลีบแรกที่เราต่อเราจะต่อตรงกลาง แล้วก็กลีบริมนะคะ ส่วนอีกกลีบหนึ่งเราจะต่อกลีบแรกแล้วก็กลีบตรงกลาง เห็นไหมคะ